โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา เป็นโรงเรียนประจำอำเภอขนาดกลาง เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2503 ตั้งอยู่เลขที่ 87 หมู่ 11 ถนนอดุลเดชจรัส ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน สัญลักษณ์คือ ตัวอักษรชก อยู่ภายในรูปวงกลมสีดำเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียน สีดำหมายถึง ความหนักแน่น เข้มแข็ง อดทน สีเหลืองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง คติพจน์คือ สิกขาวิรุฬหิสัมปัตตา การศึกษาคือความเจริญงอกงาม คำขวัญของสถานศึกษา เรียนดี มีวินัย ใจนักกีฬา กล้าหาญ ทำงานเก่ง เคร่งคุณธรรม อัตลักษณ์คือ เป็นคนดีตามวิถีพอเพียง เอกลักษณ์คือ ศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการดร.กมลสุทธาวาส โดยมีนายสราวุธธรรมวงศ์และนายมงคลแดงฟู เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูที่ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ นายสมนึกจันทรักษ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางนงลักษณ์รักษาพล ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางอุบลวรรณล่าแก้ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นางทัศนีมโน ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายสัมพันธ์อินสองใจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด 59 คน แบ่งเป็น ฝ่ายบริหาร 3 คน ข้าราชการครู 39 คน พนักงานราชการ 2 คน พนักงานธุรการ 1 คน ครูพิเศษ 2 คน ครูต่างชาติ 2 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานบริการ 6 คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์ 2 คน โดยมีนักเรียนจำนวน 739 คน แบ่งเป็น นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 428 คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 311 คน
ตลอดระยะเวลา 57 ปี นับตั้งแต่เปิดทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และระบบบริหารจัดการมาเป็นลำดับ จนเกิดภาพความสำเร็จ ได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากทุกฝ่าย ทั้งบุคลากร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และลูกศิษย์ชาวดำเหลืองที่ร่วมกันพัฒนา โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายจุดเน้น และมาตรฐานการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีทิศทางการบริหารอย่างเป็นระบบภายใต้วิสัยทัศน์คือ โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา เป็นองค์กรที่มีมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานคุณธรรม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีพันธกิจ 3 ประการได้แก่ 1. พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีศักยภาพเป็นพลโลก 2. ส่งเสริมและพัฒนาครูสู่ความเป็นครูมืออาชีพ 3. พัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากล ภายใต้การประกันคุณภาพการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน บริบทโดยรวมของโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา เป็นโรงเรียนที่มีภูมิทัศน์สวยงาม สะอาด บรรยากาศสดชื่น ร่มรื่นด้วยพันไม้ มีอาคารเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน อาทิ หอประชุมสารคุณธรรม ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องคอมพิวเตอร์ โรงอาหาร และห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ สนามกีฬาได้มาตรฐาน อาคารสวนพฤกษศาสตร์ สวนป่า โรงเรียนธนาคาร ที่ช่วยสร้างวินัยทางการเงิน และปลูกฝังนิสัยรักการออม แหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ที่ช่วยส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ และแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงแหล่งเรียนรู้ภายนอกที่น่าสนใจเช่น ค่ายแสงทอง โครงการทหารพันธุ์ดี โครงการชวนกันทำดี ข้าวนาบุญ แสงทองรีสอร์ท และกลุ่มผลิตสมุนไพรพื้นบ้านของหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง มีการกระจายอำนาจบริหารงาน โดยแบ่งเป็นสายระดับชั้น ด้านคุณภาพผู้เรียน และกระบวนการการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การคิดขั้นสูง การใช้เทคโนโลยีและจิตสาธารณะ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ให้นักเรียนมีความรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย โรงเรียนได้ส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้เรียนให้เข้มแข็ง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข และดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับเป้าประสงค์ของโรงเรียน 4 ประการ คือ 1. ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คิด ริเริ่ม และสร้างสรรค์นวัตกรรม มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีทักษะการสื่อสาร และร่วมรับผิดชอบต่อสังคมโลก 3. ครูมีประสิทธิภาพด้านการจัดการเรียนรู้ การวิจัย การสร้างสรรค์นวัตกรรม การใช้เทคโนโลยี และการนำกระบวนการวิจัยมาใช้แก้ปัญหาในชั้นเรียน รวมถึงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม จริยธรรม มีความตระหนักในความเป็นครู 4. โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากล ภายใต้การประกันคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โครงการที่โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาดำเนินการได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย มีจิตสังคม 2. โครงการส่งเสริมสุขภาวะที่ดี และมีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา 3. โครงการส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4. โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ 5. โครงการส่งเสริมให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรม มีทักษะในการทำงาน และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และร่วมรับผิดชอบต่อสังคมโลก 6. โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูสู่มืออาชีพ 7. โครงการปรับปรุงและพัฒนาเทคโนโลยี สารสนเทศ อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและการบริการ 8. โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ 9. โครงการส่งเสริมและระดมทุนเพื่อการศึกษา 10. โครงการเรียนฟรี 15 ปี อย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้ เนื่องจากโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School ซึ่งเป็นแนวคิดการสร้างนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้บทบาทความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และบริษัท มูลนิธิ องค์กร หรือสถาบัน ที่สนับสนุนทรัพยากร และมีส่วนร่วมในการบริหารให้กับสถานศึกษา ซึ่งเป็นส่วนขยายของโรงเรียนประชารัฐ โดยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้านต่างๆ และได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัดมหาชน ในการสนับสนุนงบประมาณ และให้คำปรึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในโครงการเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน โรงเรียนจึงมีโครงการพิเศษเพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของชุมชนคือ โครงการ CKP Organization of Herb โดยจัดทำอยู่ทั้งหมด 3 กิจกรรมหลักด้วยกัน ได้แก่ กิจกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพร กิจกรรมเกษตรกรเพื่ออาหาร และกิจกรรมการทำแผนชุมชน
โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนายังมุ่งพัฒนาผู้เรียน ครู บุคลากร และกระบวนการบริหารจัดการตาม 3 นโยบายและ 7 จุดเน้น ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน ดังต่อไปนี้
ด้านผู้เรียน 1. เพิ่มคะแนนโอเน็ตทุกกลุ่มสาระร้อยละ 3 และพัฒนาการสื่อสารอังกฤษ และภาษาที่ 3 2. นักเรียนหนึ่งศักยภาพ 3. เป็นคนดีตามวิถีพอเพียง ด้านครูและบุคลากร 1. ครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ 2. ครูสร้างนวัตกรรมผ่านกระบวนการวิจัยอย่างน้อยหนึ่งนวัตกรรม 3. ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้น Active Learning Coding STEAM PBL ด้านกระบวนการบริหารจัดการ 1. มีระบบการนิเทศภายในที่เข้มแข็ง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลย้อนกลับ 2. มีการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนสุจริตและโรงเรียนคุณธรรมอย่างมีคุณภาพ 3. โรงเรียนปลอดขยะ ลดใช้พลังงาน 4. พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีคุณภาพ 5. มีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง 6. พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือ จากการทุ่มเทของคณะครู บุคลากรในโรงเรียน รวมทั้งจากการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
และภาคีเครือข่าย ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลในรอบประเมินปัจจุบัน ดังนี้ ได้รับรางวัลต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2564 และรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาขนาดกลาง ระดับทอง ประจำปี 2564 ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบผลสำเร็จและความโดดเด่นของการจัดการเรียนรู้ Active Learning นางสาวรุ่งไพลินฝีปากเพราะ ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ ณ หว้ากอครั้งที่ 37 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดน่าน ในรายการแข่งขันฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชาย และรุ่นประชาชนหญิง ในรายการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีหญิง และรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีชาย
โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา จะยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์ และขับเคลื่อนแนวทางการปฏิบัติผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดี และเป็นพลโลกที่มีคุณภาพตลอดไป